พระแม่ธรณี งามที่สุดในโลก พระแม่ธรณี เทวีแห่งแผ่นดิน ผู้งามทั้งสิริโฉม งามทั้งคุณธรรม และงามทั้งพลังแห่งบุญญาบารมี งามจนมารต้องพ่าย งามจนโลกต้องศรัทธา ณ พระอุโบสถวัดชมภูเวก จังหวัดนนทบุรี ยังปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ งดงามล้ำค่า ที่ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งปางสำคัญ เมื่อพระแม่ธรณี ปรากฏกายบีบมวยผม ให้น้ำแห่งบุญไหลหลั่ง ขับไล่กองทัพมารให้พ่ายพัง ในค่ำคืนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ เมื่อไม่มีใครเหลืออยู่เคียงข้าง แม้เทพพรหมยังเหาะหนีไปหมด เหลือเพียงพระแม่ธรณี ผู้ยืนหยัดเป็นพยานในความดี ความงามของพระแม่ธรณีในภาพนี้ ไม่ใช่เพียงความวิจิตรของศิลปะไทย แต่คือความงามที่ออกมาจากหัวใจของผู้ยืนหยัดในความดี งามสงบ งามมั่นคง งามเหนือความหวั่นไหว องค์พระแม่ธรณีนี้ จึงได้รับการขนานนามจากผู้ศรัทธาทั้งแผ่นดินว่า พระแม่ธรณี งามที่สุดในโลก